ผิดปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยข้าราชการเนี่ย
ใช่ข้างกระเดื่องให้ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
อืมอืม ครับ อืม
โอ้โห
ครับ
ก็คราวที่แล้วเลยนะฮะ
อ่า
ทางพรรคอีกพรรคหนึ่งที่เป็นรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็สั่งให้คุณธาริตเขาทำ
อืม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 
ก็บอกว่าเป็นข้าราชการที่ดี
ครับ
แต่พอทีนี้พอเข้ามาทำแบบนี้
อืม
ก็บอกว่าธาริตเปลี่ยนไป
ครับเออนั่นน่ะสิ
ธาริตเปลี่ยนสี
อ่า
เป็นไอ้ลงไอ้ลิศอะไรไปมั่ง
เออมีไอ้ฤทธิ์มีอะไรต่ออะไรทั้งที่เขาเป็น
<laughs>
ข้าราชการใช่ไหมก็ต้องทำตาม ตัวบทกฎหมายทำตามแนวทางของรัฐบาลใช่ไหม
ครับถ้าคุณกลับมาเป็นรัฐบาลอีก
เอาละขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับพอดีมีสายรอนะขอบพระคุณนะครับคุณทักษิณนะขอบพระคุณนะวันหลังโทรมาใหม่นะวันหลังโทรมาใหม่อ้าวถ้ามาจากดูไบเมื่อไหร่ก็โทรมาทักทายกันหน่อยขอบพระคุณนะฮะคุณทักษิณครับแซวเขาเล่นนะฮะคุณทักษิณก็โทรมาหลายรอบแล้วล่ะไปอีกคนนึงครับมาจากแดนไกลเลยจากบรูไนเลยครับคุณแนบครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
เป็นไงที่บรูไนตอนนี้อากาศเป็นยังไงฮะ
อากาศสบายดีครับแค่ 30
สบายดีไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมรู้ข่าวใช่ไหมครับบ้านเราตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับอุณหภูมิ
โอ้เย็นมากครับจากบ้านผมอยู่หนองบัวลำพูก็เย็นเยอะเย็นจัดเลยครับ
ลงเนี่ย นั่นนะสิตอนนี้เนี่ยคนในอย่างน้อยก็10 จังหวัดนะตอนนี้กำลังเจอกับภัยหนาวเลยล่ะ
ครับทั้งหนาวทั้งฝนตกนะอยู่หนองบัวลำพูทั้งฝนตกทั้งหนาวด้วยนะครับ
อ๋อเจอทั้งฝนทั้งหนาวใช่ไหม
ครับ
นี่ยังดีมันไม่มีแดดร้อนเปรี้ยงๆช่วงบ่ายๆให้อีก
ยังดีไม่มีแผ่นดินไหวครับยังดีไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีภูเขาไฟเหมือนกับทางอื่นเขา
มันจะได้ 3 in 1อ่ะ ครับนั่นนะสิคือมันช่วงหนึ่งเข้าใจว่าช่วงหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าอากาศตอนนี้มันจะแปรปรวนนะมันน่าจะเป็นผลพวงจากเรื่องสภาวะโลกร้อนนี่แหละผมเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผมคิดว่าโลกสภาวะโลกร้อนนี่แหละครับต้นไม้มัน
นั่นแหละแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงยากอีกหน่อยก็บอกอาจจะมีหิมะตกบ้านเราเพราะเยรูซาเล็มอ่ะอิสราเอลมีหิมะลงอ่ะคิดดูก็แล้วกันนะ
เปลี่ยนแปลงทุก ครับดูในนี้ตอน
เอาคุณเนี่ยมาเรื่องของเราอายัดบัญชีของ แกนนำ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
โอ้ย ผมว่าจะส่งเงินไปเขาอีกนะครับเนี่ย
เหรอฮะ
ครับผมว่าจะโอนเข้าไปอีกแน่
เหรอฮะ
สงสารแกเลยผมเคยบริจาคไปแล้วนะครับ
ครับ
บริจาคไปโอ้ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องถูกสอบสวนอะไรเลยครับเนี่ย
อ๋อไม่รู้คืออาจ จะมีการตรวจสอบ แต่ว่าถ้าเราชี้แจงบอกว่าเราสนับสนุนเพราะว่าอยาก
ครับ
จะไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มาชุมนุมเรื่องข้าวน้ำเรื่องอะไรต่ออะไรมันก็มีเหตุผลนะ
ครับผมบริจาคให้ว่า ชุมนุมนี้ข้าวน้ำเรื่องข้าวน้ำเรื่องอะไรนี่แหละครับผมไม่ได้บริจาคไปซื้ออาวุธปืนไปซื้อ
นั่นแหละคือถ้าเรามีคำอธิบายชัดเจน เราไม่ได้บริจาคที่20
ครับผมไม่
ล้านเนี่ยให้ไป หาวิธีการค้นล้มไม่ใช่อย่างนั้นเราบริจาคหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันเรื่องปกตินะ
โอ้นะ ครับแค่หลักร้อยหลักพันไม่เกินหลักหมื่นนะครับแค่นี้
คือคนไทยด้วยกันมาชุมนุมอย่างนี้นะใช่ไหม
ครับ ถ้าอย่างนั้นโอ้มันก็เกินไปแล้วครับ
เออ มันเกินไปใช่ไหม
ครับเกินไปแล้วครับ
อ๋อ
ให้ผมนี่อยากให้จะตั้งประเด็นใหม่นะผมอยากให้ ปฏิรูปปฏิวัติปฏิรูปให้ไปดีหน่อยครับเพราะว่าผมอยากให้พวกไอ้เจ้าพวกที่ว่า แก๊สหรือน้ำมันนี่ให้ลงราคาเหมือนกับบรูไนนี่พอดีนะครับนี่
อืม อ๋อโอ้ยเราได้แต่หวังแหละคุณแนบเราได้แต่หวังเลยเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย
บรูไน ครับบรูไนนี่ผลิต
คือบ้านเราเนี่ยมันผ่านการปฏิรูปปฏิวัติรัฐประหารปฏิอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะมากมายก่ายกองก็อ้างว่าจะทำให้เป็นประชาธิปไตยลดการโกงเดินหน้าปฏิรูปประเทศผมไม่เห็นมันเปลี่ยนไปเลยคุณแนบ
ใช่ครับผม อยากให้นายกเหมือนกับนายกประเทศอะไรนะ ที่เป็นผู้หญิงผมก็ลืมไป
อ่า อ่าที่ไหนฮะ
บราซิลไม่ใช่ ที่แกหักดิบ ดึง ไอ้พลังงานออกจาก รัฐวิสาหกิจเข้ามาเป็นของรัฐบาลมันเก่าเนี่ย
อืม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 
ประเทศอะไรนะอาร์เจนตินาอาร์เจนตินานะครับ
ก็มีบางประเทศอยู่ที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างอเมริกาใต้เนี่ยเขาไม่เคยยอมหรอกเขาหักดิบเลยล่ะอืม
อาร์เจนตินา อาร์เจนตินานะครับ
ครับอ่า
นายกเข้าไปประธานาธิบดีเข้าไปปุ๊บเขาดึงรัฐวิสาหกิจเข้ามาเป็นของรัฐบาลหมด
อ่าอ่า
อันนี้น้ำมันมันถูกนะครับตอนอาร์เจนตินา
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเห็นไหมมันโดนสาปแช่งอ่ะแกมีปัญหาเรื่องอะไรเหมือนกับ คุณเฉลิมอ่ะ
ดูในนะครับ
เออ
ผมบอกให้นะ
ครับ
บริษัทที่ขุดเจาะเขาได้แค่ 40% นะครับรัฐบาลเขาได้
อ๋อ
60% นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เออเออ
เขาให้ประชาชนนี้เข้าโรงพยาบาลนะครับเขาให้
อืม
ทำบัตรโรงพยาบาลแค่5 เหรียญแค่นั้นรักษาฟรีหมดเลย
อ๋อรักษาฟรีหมดเลย
ครับ
แล้วอย่างคุณแน่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราทำไงฮะเรามีสวัสดิการไหมฮะ
โต ถ้าคนต่างประเทศนี้ชั่วโมงละ20 เหรียญนะครับ
อ๋อคนละ20 เหรียญคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ฮะ
ก็400-500นี่ครับ
400-500อันนี้ต่อครั้งหรือว่าทำเป็นสมาชิก
ต่อครั้งต่อเราไปเข้าหนึ่งคืนแล้วครับหนึ่งคืนนี้เป็น500เลยแหละครับ
อ๋อ500บาทเหรอ
500 บาทบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อโอ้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 อะแต่500 ก็น่าจะถูกนะถ้าเทียบกับเศรษฐกิจบรูไนนะผมว่านะ
ถ้า ยายต่างหากนะครับยายต่างหากนะยายต่างหาก
อ๋อยาต่างหากใช่ไหมยาต่างหากนะ
ครับค่ายาค่าหมอมหานี่ค่านอนเตียงเขาเฉยๆนะครับเนี่ย
อ่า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  ครับครับอ่ะเอาล่ะคุณแนบวันหลังก็โทรมาคุยกันใหม่นะส่วนต่อไปจะบริจาคหรือเปล่าก็อยู่ที่ดุลพินิจก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะขอบพระคุณนะครับคุณแนบครับ
ครับครับมีอะไรจะคุย มี เรื่องอะไรจะมีเรื่องจะคุยให้ฟังเยอะเดี๋ยววันหลังจะคุยให้ฟังเยอะๆครับครับ
ดีฮะดีฮะขอบพระคุณครับโทรมาแล้วกันนะขอบพระคุณครับคุณแนบครับคุณแนบนี่จากบรูไนเป็นแฟนมายาวนานกันพอสมควรนะครับยังเหนียวแน่นอยู่นะครับแล้วก็นึกถึงอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในตะวันออกกลางตอนหลังๆก็ไม่ได้โทรมาเลยนะครับผมก็จำชื่อท่านไม่ได้แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็โทรมาบ่อยนะครับตั้งแต่สมัยที่คุณสามารถยังอยู่นะฮะก็ถ้าชมรายการนี้อยู่ก็โทรมาหน่อยฮะอยู่ตะวันออกกลางผมก็จำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับโทรมาหลายครั้งก่อนหน้านี้นะฮะ อ่ะเราไปดูสายอื่นกันต่อนะครับ2386ครับ2386ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ2386ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องอายัดบัญชีธนาคาร
ผมว่ามันก็เป็นเกมธรรมดาแหละครับผมว่า
เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเป็นเรื่องที่ทาง
ครับ
ใครมาเป็นอธิบดี DSI ก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าเจอข้อหานี้นะคือมันต้องมีข้อแม้ด้วยคือมันเจอข้อหานี้ เพราะถ้าข้อหาปกติธรรมดาที่ไม่ระบุไว้ก็ไปอายัดไปทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับทำไม่ได้คือก็อายัดไว้เฉยๆคือ
ครับ
มันเป็นการเมืองนะครับ
ก็ไปอายัดมาเฉยๆนะคือจะไปถอนเงินเขามาใช้ก็ไม่ได้นะแอบถอนมาใช้เอาไปหมุนล่วงหน้าไปส่งค่ารถก็ไม่ได้นะคือห้ามไปทำอะไรทางนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณธาริศก็โดนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าแหม ทำไมต้องทำอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่าในมุมของเราคิดว่ายังไงฮะ
ไม่เกินนะผมว่าไม่เกิน
ไม่เกินใช่ไหม
ครับ
ไม่เกินเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายทำตามหน้าที่ของตัวเอง
ครับครับผมก็ว่าอย่างนั้น
ครับ เอาละฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับพอดีมีสายสุดท้ายรอนะขอบพระคุณนะวันหลังโทรคุยกันใหม่วันหลังจะให้คุยนานๆหน่อยนะพอดีเหลือบดูแล้วมีสายสุดท้ายนะครับคุณ
ครับครับครับ ครับ
หลานเจ้าโมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับนานๆโอ้โทรลำบากมากครับ
อ๋อเลยฮะ
ครับก็
อย่างนี้แหละรายการดีๆมันต้องโทรลำบากหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็โทรมาได้ไงเห็นไหม
เกี่ยวกับการยึด <laughs> ก็ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ใช่
ครับคือผม
ความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ
ครับ
เชิญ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 
ก็เข้าประเด็นไปแล้วกัน
ครับ
การยัดบัญชีแกนนำเหมาะสมหรือไม่นะครับ คือ อันนี้มันเป็นการ ตัดไฟแต่ต้นลม คุณลองนึกดูตอนสมัยที่เสื้อแดงโดน พอโดนเข็นฆ่าเสร็จ
ครับ
พอเข็นฆ่าเสร็จแล้วก็มีการยึดบัญชีแกนนำทั้งหมด ทีนี้ถามว่า วิธีการนี้มันดีที่สุดในการอายัดบัญชีมันคือวิธีที่นุ่มนวลที่สุดนะครับ
อ๋อ
คือการถ้าเราปากท้องกองทัพถ้าไม่มีเงินมันก็เดินลำบาก ทีนี้เขาก็จะดูว่า ใครจะ ไปมีส่วนร่วมพัวพันเกี่ยวกับ เรื่องนี้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อ
ถ้าพวกเราบริสุทธิ์
อ๋อ ครับ
ผุดผ่องทุกอย่างเขาเป็นให้เขาก็ไม่ได้เอาไปแม้แต่บาทเดียว
ครับ
นะครับ
ก็คือเป็นวิธีการที่เบาที่สุดที่นุ่มนวลที่สุดใช่ไหม
ครับมันเป็นวิธีครับ
คล้ายๆกับเป็นการปรามว่า อย่าไปอะไรมากจนเกินไปนะอะไรทำนองอย่างนี้
คือถ้ารัฐบาลไม่ทำอย่างนี้ เราจะให้เราใช้วิธีไหน พอเราไปทะเลาะกันก็มีการล้มเจ็บแล้วก็ตายมันก็คนไทยเหมือนกัน
คือถ้าใช้อะไรที่มันรุนแรงอ่ะแน่นอนมันถึงเลือดถึงเนื้อแน่
ครับมันก็คนไทยเหมือนกัน เราก็ว่าใช้วิธีนี้แล้วมันเป็นวิธีที่สุด
ครับ
ผมขอแทรกประเด็นนี้อีกตัวหนึ่งนิดนึงได้ไหมครับผม
สั้นๆสั้นๆอ่ะเชิญเชิญ
ครับเกี่ยวกับการที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ที่เขาไม่ยอมรับการเลือกตั้ง เพราะว่าที่ไหนก็มีการโกงผมขอถามนิดนึงสมมตินะครับ
ครับ
สมมติผมไปแต่ตัวผมหิ้วกระเป๋าเดินไปแล้วผมไปลงสมัครสสภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานี
อ่า
ผมถามว่าผมแจกเงินไปสัก10 ล้าน20 ล้านถามว่าผมจะได้เป็นสสไหม มันคงไม่ได้เป็นครับ
อ่า ครับ
ไอการที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงทุกวันนี้เขาไม่ได้ซื้อกันที่หน่วยเลือกตั้งทุกวันนี้สมัยนี้เขาเลี้ยงดูปูเสือกันตั้งแต่วันนี้
อ่า
จน3 ปี 4 ปีเลี้ยงดูผู้ใหญ่กำนันอบต
อ่า อ่าอ่า
กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีกลุ่มอสมอันนั้นคือการซื้อเสียงโดยไปในตัวครับเขาไม่ได้เอาเงินไปซื้อกันหรอกครับสมัยนี้
คือ อ่า ครับ อืม อ๋อเป็นการซื้อแบบใช้เวลาแล้วก็เป็นการ
ใช้เวลาครับ
อ่า
สมมติถ้าผมเป็นสสในเขตนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ต้องเลี้ยงดูปูเสือตั้งแต่วันนี้จนถึง4 ปีนู่นมีการเลือกตั้งผมไม่ต้องไปเดินแจกเงินแล้วครับ
คือซื้อล่วงหน้าพูดง่ายๆไม่ได้ไปไม่ได้หมายความว่าไปลงที่ไหนแล้วหอบเงินไปแล้วก็ไปซื้อเสียงได้เลยเนี่ยมันจะได้เลยไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผมท้าประชาธิปัตย์เลยครับเอาเงินมาซื้อเสียงที่โคราชเอามาสัก100
ครับ
ล้าน1,000 ล้านก็ได้ครับรับรองคุณไม่ได้สสสักคนเพราะว่าเงินมันซื้อทุกสิ่งไม่ได้ครับ
เอาละเดี๋ยวไม่รู้เขาจะรับคำท้าหรือเปล่านะขอบพระคุณนะครับคุณหลานยโมนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะอ่ะนี่ก็คือความเห็นต่างๆนะครับที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องต้องขอบพระคุณทุกท่านจริงๆ SMS วันนี้อ่านไม่ทันนะแต่ว่าอย่างที่บอกผมจะนำ SMS ไปอ่านในวันที่เรา on air วันที่30 ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้น SMS ที่ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ฟังผมอ่านออก หน้าจอทีวีนะครับก็วันที่ 30 ติดตามดูนะครับผมจะนำ SMS ทั้งหมดจะพยายามให้หมดนะฮะวันที่ 30 ธันวาคมนะครับนี่ก็คือชนทุกปัญหากับสามารถสำหรับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับผมเข้าใจว่า ไม่ว่าจะ SMS ก็ดีโทรศัพท์ก็ดีก็รู้แล้วแต่เป็นคนไทยและหวังดีต่อประเทศชาติทั้งสิ้นนะครับเราใจเย็นกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามที่จะลด ความรู้สึกบางอย่างของเราเพื่อเปิดกว้างบ้างนะครับก็คงจะทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายได้นะครับเรามีพ่อหลวง องค์เดียวกันนะครับผมประจักษ์ มวงศาสวัสดีครับ